แต่ก็ต้องมาดูเงื่อนไขด้วยวัน
อืมอืม
มันถือว่าเป็นรายชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าได้หรือเปล่า
อืม
มันต้องเวลาราชการอ่ะมันไม่ได้ไง
ครับ
วัน
ใช่
ครับ
จันทร์อาจจะให้ เจ้าหน้าที่ไปรออยู่ที่หน้า สำนักงาน
ครับ
ครับ
สำนักพระราชวังเลยก็ได้พอเปิดปุ๊บก็ยึด
อืม ครับอืม
อืมอืม
ค
เออื
อมันมีอยู่สองอย่างอ่ะมีคนร้องเนี่ย
เออ ครับ
แม้ว่าจะยื่นไปแล้วแต่
อืม ใช่
ครับ
ยืดไปแล้วก็อาจจะรอ
ในส่วนของสำนักพระราชวังก็อาจจะต้องชะลอเรื่องก็ได้
ยังไม่ ครับ
อืมครับ
อืม อืม
นี่แหละผมต้องบอกว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิดกันหรอกนะฮะ
ครับอืม
เพราะว่า ถ้ามองย้อนกลับไปก็คือถามว่าตรงนี้ปมมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่คุณทักษิณนั่นแหละมันอยู่นักโทษอ่ะ
ครับ
ใช่
อืม
คุณเดินเกมการเมืองซุ่มเสี่ยงเนี่ย
อืม นะฮะ
เพราะความย่ามใจแล้วก็เป็นความที่
อืม
ไม่ได้ ตัวเองอ่ะคิดว่าตัวเองเป็นต่อ
อืม ครับ
นี่แหละนี่คือจุดตายของคุณทักษิณน่ะ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็จะทำให้คนอื่นเขาวุ่นวายไปด้วย
ครับ
อืม
อืมอืม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยังอึมครึมกันอยู่แบบเนี้ยไป อีก
ครับ
อีกระยะหนึ่งจะสั้นหรือยาวนี่ก็สุดแท้แต่อันนี้เราอยู่เหนือความคาดเดา
ผมว่า ถ้าไวสุดภายใน1 อาทิตย์อ่ะ นะครับถ้าไวสุดภายใน1
ครับ
อาทิตย์นะ
อืม
แต่ถ้า ลากยาวออกไปเนี่ยอันเนี้ย
อ่าฮะ
แต่ประเทศชาติมีปัญหาแน่
ครับ
นะครับเพราะว่ามีหลายเรื่องที่มันมีปัญหาเพราะอะไรอ่ะ คุณศักดิ์ชัยคุณนรัชชัยคือสังคมไทยเราก็แปลก
ครับ
ได้ จากตำแหน่งหน้าที่เนี่ยก็มองว่านายพ้น เอาเราก็พ้นไป แต่คือ
อืม
ทำงานด้าน โดยรัฐบาลชุดนี้มีคนแต่งตั้งไปด้วยนะ
ครับ
ครับ
ไปด้วยนะไม่ใช่ไปครม.นะ
ใช่ ครับ
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยผม คุยพี่น้องภาคประชาสังคมผมพวกพี่น้องของคนจน หรือคนที่ด้อยโอกาสทางสังคมคณะทำงานที่รัฐบาลตั้งเนี่ย
ครับ
ก็พ้นสภาพด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ทั้งหมด
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็เนี่ย ถ้านิ่งเฉยก็คือเฉยไปอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าพี่น้องผมลุกขึ้นมาทวงถามอีกเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าพวกนี้วุ่นวายชุมนุมไม่เลิก
อืม อืมอืม
ได้แล้วจะเอาอีก
อืมอืม ครับ
ไม่ใช่คือปัญหามันไม่ได้รับการแก้ไข
อืม ครับ
ปัญหาคนและปัญหาการแล้วก็เอาหนึ่งที่ผมมีนั่นก็คือของการชุมนุม
เออ ครับ
ครับ
อืม
การยื่นหนังสือตามกระบวนการอย่าไปคิดว่าได้รับไหนเลยเขาก็จะอ้างว่าไม่มีอำนาจนู่นส่งมาอยู่นั่นน่ะแล้วผมก็ไม่เข้าใจนะ
ครับ
รัฐบาลยินซ่อนเวลาหนังสือยังเป็นอบไอ้นั่นอยู่เลยอ่ะ
อ่า
ครับ
ไปรษณีย์อยู่เลยอ่ะ
ครับ
อืม
อะไรจะมาถึงเนี่ยใช่ไหม
อืม